บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดนะผมหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ตื่นเช้ามากับบ่มีเอาควายกินหญ้านะครับผม ให้ผูกเสือกแกะเสือกกันครับ ไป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  ควายอ้อยขอกกินหญ้านะครับ เอฟ ซี ไปนะครับ นี่ครับเบิ้งบรรยากาศ ท้องไห่ท้องนานะ เอฟ ซี บ้านนอกท้องนาเรานะครับผม โอ้เขางอกเลยพี่น้อง โอ้ยเอ็นไนก็ตื่นเช้าเลยเอ็นไน นี่กับข้าวนะครับ เอฟ ซี อืม งอกแล้วครับงอกแล้วนะครับผม เริ่มเขียวเลย เอฟ ซี ไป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  ตอนนี้ก็เลาะกินมะม่วงครับพี่น้อง เลาะกินของหวานก่อนนะครับคอยเลาะกินของหวาน ก่อนที่จะลงกินยาต้องกินของหวานก่อน เอฟ ซี ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพายุพี่น้องพายุไซโคลนนะครับผม เข้าไทยนะ เอฟ ซี เราเข้าแถวพม่านะครับขึ้นฝั่งแถวพม่านะครับแต่ว่าเรามีผลกระทบนะครับผม ถึงวันที่เอ่อ ถ้าจำผิดถึงวันที่สิบหกนะครับ เอฟ ซี มะม่วงอยากกินนะครับผมหญ้าอยากกิน เอาเก็บให้มันกินก่อนครับ หนึ่งหนึ่งครับผม เอฟ ซี เดี๋ยวแคนมะม่วงคอยเบิ้งหมดนี่เอาไป กินมันเลี้ยวซักกัน กินมันนั่น นั่นบอกกินอีก มีให้กิน เดี๋ยวให้มันกินก่อนกินหรือเปล่า ไม่เหลือ หญ้าก็เริ่มลายแล้วทีนะฝนตกถึงกับหญ้าก็เริ่มเขียวแล้วนะครับผม ควายก็พอมีหญ้ากินนะครับวันนี้นะครับผม เอฟ ซี เลี้ยงควายบ้านๆ เอฟ ซี ไม่ต้องลงทุนสักบาท เอฟ ซี นะ เลี้ยง เลี้ยงไปเป็น ส่วนหนึ่งของชีวิตแล้ว เอฟ ซี เกิดมาก็เห็นควายเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับนี้คลิปนี้ครับผมก็ทักทายยามเช้านะครับผมพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศอันกว้างใหญ่นะทุ่งนานะครับผม สำหรับหลายๆท่านนะครับที่ อยู่แต่ในป่าปูน เอฟ ซี ก็ เก็บภาพบรรยากาศทุ่งนานะครับผมยามเช้าๆนะครับผมให้เบิ่งนะครับ เผื่อคลายเครียดนะ เอฟ ซี นะนี่นะครับผม ผมเข้าใจครับว่าชีวิตในเมืองนะครับผม หาชมภาพแบบนี้ได้ยากนะครับพี่น้องก็ เลยเก็บมาฝากนะครับผม ซึ่งมี เอฟ ซี บางท่านบอกว่า ชอบบ่าวไทโส้ถ่ายทุ่งนา ชอบถ่ายทุ่งนานะครับผมเวลากลับจากทำงานเห็นทุ่งนาแล้วมีความสุขแบบนี้นะครับผม บ่าวไทโส้ก็เลย เป็นส่วนหนึ่งครับผมก็เลยถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน เผื่อจะได้หายขายคลายเครียดนะ เอฟ ซี อยู่แต่ป่าปูนนะครับผม <laughs> ก็ชมคลิปผมได้นะครับ หวังว่า คลิปผมทำให้หลายๆท่านมีความสุขนะ เอฟ ซี ก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวไทโส้ด้วยนะครับ ผิดพลาดมองใดก็ ติชมมาได้นะครับผม อาจมีมองผิดพลาดก็ติชมมาได้นะครับผมก็สินำรับ ปรับปรุงและแก้ไขต่อไปนะ เอฟ ซี นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับผมรอคุณนักก็ได้สวัสดีครับ